สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้ผมมารีวิวเพิ่มเติมในแอมป์ รถยนต์ติดตั้งในรถยนต์นะครับ เป็นแอมป์ Class AB นะครับ Priority นะฮะ Priority 100 วัตต์คูณ 4 Channel นะครับ 4 โอห์มนะครับต่อ Channel รุ่น PT 4477 นะครับ จะเป็นวัสดุจะเป็นโลหะนะครับ ลายไม้สีดำสวยฮะ แล้วก็มีร่อง บนและล่าง ตัวนี้เป็น plate นะฮะ ติด เป็นเพจเป็นนูนขึ้นมาเลยนะครับ เข้าใจว่าจะกัดจากเลเซอร์นะครับ สีสวยครับ เหมือนกับลายไม้สีดำนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ อันนี้เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ช่องระบายความร้อน ด้านหลัง ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีร่องระบายความร้อน ช่องระบายความร้อนให้ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านช่องสัญญาณนะครับ ด้านช่องสัญญาณนะครับ อันนี้ด้าน Input นะครับ ด้าน Input ก็จะมี 2 ส่วนนะครับ คือ Front และ Rear นะฮะ เดี๋ยวผมขยับนิดนึง Front นะฮะ Front ก็มี2 Channel Rear หรือหลังก็มี2 Channel นะครับ นี่คือสัญญาณเข้านะครับจาก preamp นะครับ preamp เข้า front 2 เข้า rear 2 นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัว tune up นะครับ tune up ถ้าด้านนี้ก็จะเป็น tune up ของ front ด้านนี้ก็ tune up ของ rear อันนี้เรามาพูดของ front ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คำดูส่วนของ front จะได้ดูชัดๆ front นะครับ จะมีการ set up นะครับ ก็คือ ตัว จะมีฟิลเตอร์ให้นะครับ ฟิลเตอร์ให้เลือก เสียงได้ 2 ชนิดนะครับ เรื่องเสียงเป็นแหลม หรือเสียงปล่อยหมดนะครับ คือ full full คือปล่อยหมดนะครับ High PF SPF นะครับ ก็คือปล่อยเฉพาะเสียงสูงนะครับ หรือว่าเสียงแหลมนั่นเองนะครับ front นี่ก็จะปรับได้ 2 ชนิดนะครับ แล้วแต่คนชอบ แต่ถ้าเป็นผมผมจะปรับเป็นแหลมนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อไปครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ปรับสูงนะครับ แหลม SPF นะครับ นี่นะฮะ ถ้าเพื่อนเซตมาที่ SPF เนี่ยเพื่อนสามารถเพิ่มความแหลมได้อีก นะฮะเพิ่มความแหลมได้อีก นี่ฮะ แต่ต้อง dip switch จากฟิลเตอร์มาที่ HPF ก่อนนะครับ ก็จะไอ้นี่เพิ่ม นอกจากเราเลือกเป็นกลางสูงกลางแหลมแล้วเราสามารถจะมาเพิ่มกลางแหลมได้ที่ ตัวนี้อีกนะครับ แต่ถ้าในกรณีเพื่อนปรับเป็น full นะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มไม่ทำงานนะครับ ต่อไปนะครับ gain นี่คือการเพิ่ม ความเข้มข้นของเสียงนะครับ คุมได้ทั้ง full และ HPF นะครับ gain นี้เพิ่มความเข้มข้นของเสียงออกมา ก็เท่ากับว่ามันมีตัวเร่ง 2 อย่างครับ ตัวเลข HPF ใช้สำหรับฟิลเตอร์ HPF เท่านั้น แต่ gain เนี่ยสามารถเพิ่มปริมาณของเสียงนะครับ ความเข้มข้นของเสียงได้ทั้ง 2 ชนิดครับ อันนี้ผ่านนะครับ full ทีนี้เรามาดู ด้านหลังกันครับ หรือ rear input นะครับ 2 channel นะครับ ด้านหลัง ฟิลเตอร์เขาจะมีให้เลือกนะครับ 3 ชนิดนะครับ มี low full และ high low ก็คือเสียงต่ำเสียงทุ้มนะครับ full คือปล่อยหมดนะครับ high คือเสียงสูงหรือเสียงแหลมนะครับ ทีนี้เรามาดูต่อไปนะครับ ถ้าเราเซตเป็น full นะฮะ มันก็จะออกเสียงหมด ต่ำ แหลมนะฮะ หรือว่าเสียงกลางก็จะปล่อยหมด เราสามารถมาเพิ่ม ได้ที่ gain นะฮะ gain ก็จะเพิ่มหมด เพิ่มปริมาณความเข้มข้นของเสียงนะฮะ คล้ายๆ volume นะฮะ gain นี่เพิ่มได้ อ่ะ เรามาดูฟิลเตอร์ก่อนนะฮะ ถ้าเซตตรงนี้จะเป็น low นะฮะ เซตตรงนี้จะปล่อยหมดนะครับ เซตตรงนี้จะเป็น high อันนี้เพิ่มลดความเข้มข้นของเสียงได้ที่ gain นะฮะ ตัวต่อไปเป็น bass boost นะครับ bass boost ก็เข้าใจว่าเพิ่มปริมาณความเข้มข้นของเสียงต่ำนะฮะ เพิ่มตั้งแต่ 0 0 คือไม่มีเลย 6 และ 12 นะครับ 0 6 12 ตัวนี้ที่พิเศษก็คือว่าเขามี ตัวเซตให้อีกนะครับ 2 ตัว เข้าใจว่าจะเป็น เข้าใจว่าจะเป็น low และ high นะฮะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ low นี่อยู่ใต้ high คือถ้าเรา dip filter ไปที่ low นะฮะ แล้วก็มาเซตตรงนี้ได้ ตัวนี้ก็จะทำให้ทำงานนะครับ เซตที่ low นะครับ จะทำงานสัมพันธ์กันกับฟิลเตอร์ ถ้าเราเซตมันที่ low เราก็มาเซต low ที่ตรงนี้ได้ครับ คือเพิ่ม เสียงต่ำเสียงทุ้มได้ แต่ถ้าเราเซตมันที่ high เราสามารถมาเพิ่ม gain ที่ high ตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราตั้งไว้ที่ full 2ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานครับ ก็จะมาเซตที่ gain ตัวนี้ตัวเดียว ตามนี้นะครับ 3 ตัวล่างเนี่ย จะทำงานสัมพันธ์ 2 ตัวล่างเนี่ยจะทำงานสัมพันธ์กับฟิลเตอร์ ถ้าฟิลเตอร์เราเซตเป็น low เราก็สามารถมาเพิ่มความ low ได้ที่ตรงนี้ฮะ แต่ถ้าเราเซตเป็น high เราก็มาเพิ่มความเข้มข้นได้ที่ high เช่นกันครับ แต่ถ้าเซตเป็น full ก็จะมาเพิ่มที่ gain นะฮะ สองตัวนี้ก็จะไม่ทำงานนะครับ ตามนั้นนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูอีกด้านหนึ่งครับ ด้านนี้จะเป็นด้าน สายสัญญาณเข้านะครับ มี 3 ประเภท แล้วก็มีสายสัญญาณลำโพงออกนะครับ speaker แล้วก็มีฟิวส์นะฮะ กี่แอมป์ผมยังไม่ได้ดูนะฮะ คง ไม่เกิน 45 แอมป์นะฮะ เพราะว่าแบตเรามัน 45 แอมป์ ตัวนี้จะเป็นแบบต่อแบบหางปลานะครับ จะมี ground นะฮะเดี๋ยวเข้าดูใกล้ๆเลย ตัวนี้จะ ground นะฮะ ground คือสายดินนะฮะ เอาจากแบตหรือว่าเอาจากตัวถังรถก็ได้นะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ การนำสายกาวไปต่อกับตัวถังรถนะครับ ต้องขูดสีขูดอะไรให้ถึงตัวเนื้อเหล็กนะครับ ถึงจะไปติดได้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายสัญญาณรีโมท สายสัญญาณรีโมทนี่จะมาจากวิทยุนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ เพื่อที่จะสั่งให้ แอมป์นี้ทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้บวก 12V ก็คือสาย power นะครับ มาจากแบตเตอรี่ครับ แต่จากแบตเตอรี่มาก็ต้องผ่านฟิลเตอร์เอ้ยฟิวส์ด้วยนะครับ อีกทีนะครับ สาย ground สายดิน มาจากแบตหรือว่าเลือกจากตัวถังก็ได้ครับ สายรีโมทนี่มาจาก วิทยุนะครับ จะเป็นสายสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ แล้วก็สาย power บวก 12 โวลต์ก็คือสายจากแบตเตอรี่ และแบตเตอรี่จะต้องมีการติดตั้งฟิวส์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ผ่าน อันนี้ก็มีฟิวส์มาให้ด้วย ทีนี้เรามาดูช่องต่อออกลำโพง เขาจะแบ่งเป็น 2 ชั้น ด้านล่างก็จะเป็น front นะครับ ด้านล่างนี้ก็เป็น front ด้านบนก็เป็น rear front ก็จะ front ซ้าย แล้วแต่เราจะตั้งนะ แต่ผมจะอันเนี้ย front ซ้าย front ขวา แล้วก็ rear ซ้าย rear ขวานะครับ นะฮะ front หน้าหน้าซ้าย หน้าขวา หลังซ้ายและหลังขวานะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีฟิวส์มาให้นะครับ ไม่รู้กี่แอมป์เหมือนกัน นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ไม่ยากครับ ติดตั้งเองก็ได้ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันต้องรื้อรถนะ ต้องรื้อต้องตัดต่อสายไฟต้องใช้เครื่องมือนะฮะ เราไม่มีเครื่องมือนะฮะเช่นงัดฝางัดอะไรพวกนี้ สายไฟก็ต้องมีการตัดมีการปอกนะฮะมีการเชื่อมบัดกรี มีการจ้ำสายด้วย หางปลาอย่างเงี้ยฮะ เดินสายไฟต้องมีการรื้อคอนโซลออกนะฮะก็ต้องมีเครื่องมือในการรื้อนะฮะ ก็ผมแนะนำว่าถ้าใครมีทักษะเชิงช่างและมีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับ ก็ลองทำดูครับแต่ถ้า ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ศึกษาอย่างผมเนี่ยผมว่าเป็นคนชอบเรื่องเครื่องเสียง เนี่ยเครื่องเสียงผมในบ้านเนี่ยผมก็ทำเป็นหมดนะเนี่ยผมเปิดให้ดู เนี่ยฮะ ของผมตัวนี้เป็นเทคนิคนะฮะเนี่ยรุ่นเก่าแล้วล่ะหลายปีแล้ว ผมก็ต่อสายเองอะไรเองหมด ชอบ เรามาดูอันนี้ต่อกันนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าใครพอมีทักษะบ้างก็ ลองทำดู แต่ถ้าหากว่า ไม่มีทักษะเลยก็แนะนำไปที่ช่างนะครับแต่จริงๆผมแนะนำนะ คือให้ช่างเขาเถอะ ให้ช่างเขาทำเถอะ แต่ก็หาร้านที่น่าเชื่อถือได้ใกล้บ้านนะครับเพราะว่ามีอะไรก็จะได้ไปเคลมกันได้ง่ายๆคือเศรษฐกิจมันจะได้หมุนเวียนมั่งฮะ เราซื้อของเนี่ยเงินก็หมุนเวียนไประดับหนึ่งแล้วเราก็ไปจ้างช่างติดตั้งใกล้บ้านที่มีฝีมือเชื่อถือได้นะครับ ให้เขาทำเถอะเพราะว่ามันก็จะมีอะไรที่ ต้องใช้อุปกรณ์ของช่างอีกเช่นสายไฟ นะฮะ หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ อย่างเนี้ยการวาง power เนี่ย สำหรับกรณีผมว่าผมจะวางไว้กระบะหลังที่กระบะหลังผมมัน มีแผ่นพลาสติกวางอยู่เราจะวางบนแผ่นพลาสติกหรือว่ายังไง หรือว่าอะไรยังไงหรือต้องหาอะไรมาลอง ฐานเพื่อที่จะยึดน็อตติดกับตัวพลาสติกก็ไอ้พวกนี้แหละฮะเป็นเรื่องที่ช่างก็จะดูแลให้เราได้ เพราะถ้าธรรมดาเราขัน ขามันเนี่ย4ตัวเนี่ยลงกับแผ่นพลาสติกถาดกันกระแทกท้ายรถเนี่ยผมก็ไม่น่าจะแข็งแรง คงจะต้องมีไม้หรือว่ามีพลาสติกอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่ทางช่างเขารู้เขามีความชำนาญเขาติดมันเป็นร้อยร้อยเป็นพันเครื่องนะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับ Priority รุ่น PT 4477 นะฮะกำลังวัตต์100 วัตต์คูณ4 Channel RMS นะครับ คือขับร้อยจริงนะฮะขับร้อยแท้ ก็ควรใช้กับลำโพงที่สัมพันธ์กันด้วยนะครับ ซึ่งลำโพงที่ผม นำมาติดตั้งคู่เนี่ยก็จะเป็น JBL CS 763 นะครับ 45 วัตต์ RMS นะครับ 130 วัตต์ High Power นะครับ คือ RMS ก็คือดังโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้ 100 วัตต์ก็ 100 วัตต์โดยธรรมชาติ ส่วนลำโพงผมก็ขับได้ 45 วัตต์โดยธรรมชาติ แต่ขับสูงกว่านั้นได้ ก็คือเบ่งนะฮะ แต่จริงๆนะผมว่าฟัง 45 วัตต์นะกำลังดี นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนบ้างได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการเลือกซื้อ Amplifier รถยนต์นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้เป็นของ Priority นะครับ รุ่น PT 4477 นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อตัวนี้ก็ดูรีวิวผมไปก่อน แต่ผมบอกเลยว่างานดีมาก ผมซื้อใน Lazada ราคา รวมส่งนะครับ 1,700 บาท ฟังอีกทีนะครับ 1,700 บาทนะครับ ตัวต่อสัญญาณนี้เป็นแบบหางปลานะครับ ตัวต่อลำโพงออกก็เป็นหางปลานะครับ ส่วนสัญญาณเข้าก็เป็น RCA นะครับ ก็ตามนี้ครับ ถ้า ใครอยากมีคำถามอะไรก็ เข้ามาสอบถามได้ในแชทด้านล่างนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ และขอบคุณมากครับ